สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเพาะเมล็ดอินทผลัมกันนะคะ เกษตรมือใหม่ ต้นทุนต่ำ เราก็มาเริ่มเพาะกันเลยนะคะ วิธีเพาะก็ไม่ยากนะคะ คือเอาเมล็ดที่เรากินผลสดหรือผลแห้ง เอาเมล็ดมันมาล้างให้สะอาดให้น้ำเมือกมันออกให้หมด แล้วก็ เอาไปแช่น้ำไว้3วัน3คืน ระหว่างวันเราก็ เปลี่ยนน้ำทุกวัน แล้วก็ ครบ3วันแล้วเราก็เตรียมกล่องเอาเช็ดชู่เปียกมารอง แล้วก็เรียงเมล็ดมันลง แล้วก็ เอาเช็ดชู่เปียกทับอีกทีหนึ่ง แล้วก็ปิดฝากล่อง เอาเก็บไว้ที่พ้นแสง ประมาณ2อาทิตย์ เราก็เอามาอนุบาลใส่ ถุงพลาสติกได้เลยค่ะ อันนี้คือซองที่สาวบัวคำสั่งมานะคะ เราสั่งมาเป็นซองแบบนี้เมล็ด นี่ที่เราเพาะไว้ก่อนแล้วนะคะ ทิ้งไว้นานไปหน่อย รากยาวไปหน่อย ลำบากมากเวลาใส่ถุง ถ้ารากมันหักแล้วมันก็จะตายเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยาก ทำอย่าให้รากมันยาวขนาดนี้ อันนี้ทิ้งไว้เป็นเดือน ถ้า2อาทิตย์จะพอดีใส่ถุงง่าย มันก็จะไม่เสียหายนะคะเพื่อนๆ อันนี้รากมันยาว ถ้า โลนดินทับแดงๆมันก็จะหัก มันก็จะตายเลยนะคะ นี่ใส่ถุงบ้าง ใส่ขวดพลาสติกบ้าง แต่ใส่ขวดจะดีกว่า เพราะว่ามันจะสูง ถุงพลาสติก ไปซื้อมาแล้วมันสั้น นี่ที่เราใส่ขวดไว้เรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่า ให้ เพาะไว้ประมาณ1เดือนแล้วนำเมล็ดออก มันจะกลายพันธุ์เป็นตัวเมียเยอะ แต่ สาวบัวคำคิดว่ามันน่าจะบ่งบอกตั้งแต่ในเมล็ดแล้วว่าตัวไหนจะเป็นตัวเมียตัวผู้ แต่ก็ลองทำตามเขาดู เขาบอกว่ามันได้ตัวเมียเยอะ อันนี้ใส่ ขวดพลาสติกไล่ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะ ทิ้งไว้ก่อนให้มันครบเดือน ต้นมันแข็งแรงแล้วค่อยเอาเมล็ดตัดเมล็ดออก ลองทำดู เกษตรมือใหม่ ไม่รู้จะเป็นยังไง เขาบอกว่าต้อง ลุ้นตัวผู้ตัวเมียหลังจาก3ปีแล้วถึงจะรู้เพศอีก แล้วก็ หลังจากรู้เพศมันแทงจั่นมาเป็นผลแล้วต้องมาชิมอีกว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะฝาดหรือมันจะหวาน เสียเวลาเยอะ แต่เขาบอกว่าถ้ามีทุนเยอะ ซื้อเนื้อเยื่อสั่งเนื้อเยื่อเลย ต้นแม่หวานยังไง ต้นลูกก็หวานอย่างนั้น มันก็จะไม่เสียเวลาเยอะ อันนี้ต้นทุนเราต่ำ เราก็ต้องทำอย่างนี้ไป ทดลองดู
แต่ถ้าเพาะเมล็ดกลายพันธุ์ดีมันจะหวานกว่าเนื้อเยื่ออีกนะคะ
เมล็ดที่เราเอามาทำเราต้องเลือกเอาพันธุ์ที่แบบว่ากลายพันธุ์แล้วมันก็หวานเลย อย่างโคเนซี่ เอ้ย ไม่ใช่ อเมราฮานอย่างนี้ เขาบอกว่ากลายพันธุ์มันก็จะหวาน แล้วก็สั่งมาหลายพันธุ์อยู่นะ โคเนซี่ บาฮี แล้วก็อเมตาฮาน เลดเรนัว แล้วก็สั่งมาแบบแห้ง เอามากิน แล้วก็เอาเมล็ดมันเพาะไว้ มันก็กำลังเกิดแทงยอดขึ้น
หากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวคำ channel B2 ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวบัวคำด้วยนะคะ
อันนี้เราใส่อนุบาลไว้1เดือนแล้วเราตัดเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขึ้นเร็วมาก ไวมาก สวยมากเลยค่ะ เราใช้ดินที่เขาหมักเรียบร้อยที่เขาทำขายในร้านเกษตรทั่วไปค่ะ มาเพาะมาอนุบาลไว้ แค่เดือนเดียวก็สวยแล้ว เสียดายหน้าห้องไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ แต่ก็ดีแล้ว ขนาดนี้ก็สวยแล้วนะคะแล้วอีก 2-3 เดือนเราก็จะขนย้ายกันแล้ว ขนย้ายกลับบ้านที่จังหวัดแพร่นะคะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ